มันเละไง โอ้ยสองมือเลย เขาดีกว่า แม่ใหม่แม่
จักรเยอร์นะครับ คู่แรกปฐมฤกษ์นะครับ เป็นระหว่าง กลุ่มไททันขับกับสปอร์ตไรเดอร์นะครับ จักรเยอร์คู่แรกครับ เตรียมตัวฟิตนะครับหาตัวนะครับผู้ชาย4ผู้หญิง4นะครับ ระหว่างไททันขับนะครับไททันขับกับสปอร์ตไรเดอร์ขับวันนี้เจอกันแน่นอนขับกันมาทั้งคืน เดี๋ยวคู่แรกปฐมฤกษ์นะครับเอาซะก่อนเลย
เร็วๆพี่ป้อมหัวแถวเลย
เปิดเวทีเลยคู่แรก ใครที่ เอางี้ดีกว่าใครที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมจักรเยอร์นะครับจักรเยอร์กอล์ฟวีโก้ครับเตรียมสถานที่นะครับกอล์ฟวีโก้เตรียมสถานที่เลย คู่ปฐมฤกษ์นะครับ ระหว่างไททันขับนะครับไททันขับ กับสปอร์ตไรเดอร์ครับ
ป้อมนำเลย
ตอนนี้กำลังกินอยู่นะครับ เอาเลยครับ เป็น